อยากได้จังเลยอะคีย์บอร์ดที่มีจอกับ SARU KX-81 JUPITER เป็นคีย์บอร์ดไซส์ 75%ที่มาพร้อมจอ TFT ที่สามารถอัปโหลดภาพหรือปรับแต่งไฟล์ต่างๆ ได้ โดยเขามีให้เลือกถึง 4 สี Retro ขาว ดำ และสี standard มาพร้อมสวิตช์จาก SARU ที่เป็นแบบ linear อย่าง Luna Yellow Switch และ Galaxy Pink ที่เป็นแบบ tactile แต่ที่เราได้มาในวันนี้เป็นแบบ linear งั้นเราลองไปฟังเสียงของ linear กัน นอกจากนี้เขายังรองรับการ hot swap เปลี่ยนสวิตช์โดยเขารองรับทั้งแบบ 3 pin และ 5 pin มาพร้อมกับ keycap ที่เป็นแบบ PBT แบบ dye-sub และด้วยโครงสร้างที่เป็นแบบ gasket mount ทำให้ลดแรงต้านจากการกดคีย์บอร์ด รองรับการเชื่อมต่อแบบ tri-mode เสียบสาย wireless และบลูทูธส่วนระบบของเขาก็ยังสามารถใช้งานได้ทั้งแบบ Mac OS และ Windows โดยเจ้าตัวเนี้ยยังสามารถปรับไฟได้ถึง 20 โหมด สรุปง่ายๆเลยนะ SARU KX-81 JUPITER คงจะเป็นคีย์บอร์ดที่ถูกปรับแต่งมาให้เข้ากับผู้ใช้งานจริงๆ และถ้าใครอยากได้ JIB มีขายอย่าลืมไปจัดกันนะ